กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ สามสิบหก แล้วนะครับสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยแต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มสปอยตอนที่ สามสิบหก กันเถอะสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับพวกวีฮาวที่รู้ว่าต้องต่อสู้กับราชาวิญญาณนี่ก็ถึงกับคิดหนักไม่น้อยพวกเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องเอาชนะราชาวิญญาณพวกนั้นยังไงดีเพราะทางเราคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็เป็นแค่ปรมาจารย์ระดับ สี่สิบสาม เท่านั้นสารซื่อก็บอกว่าเรื่องนั้นน่ะหายห่วงยังไงซะพวกเขาก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วแค่ต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาอีกสักราวสองราวพวกมาเซลเทานั้นก็จะกลับมาแล้วแบบนั้นทีมเราไม่ใช่จะมีแค่ราชาวิญญาณนะแต่มีถึงจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนเลยล่ะเปิดเปิดที่อยู่ตรงนั้นก็บอกให้ซานซื่อใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนไอ้สองถอนคำพูดว่าไม่ต้องไปสนใจของเจ้าซะอย่างไรเสียก่อนที่พวกรุ่นพี่จะกลับมาพวกเราจะต้องปกป้องเกียรติยศของโรงเรียนสื่อไลเคอร์เอาไว้ให้ได้ซานซื่อที่ได้ยินแบบนั้นก็พอจะเข้าใจแหละครับว่าเปิดเปิดคิดจะทำอะไรนี่คือจะเปิดเผยสิ่งดังว่างั้นเหรอไอ้อย่างว่านี่มันคืออะไรวะนะเปิดเปิดก็หันกลับมาอย่างหล่อและบอกว่าใช่ซานซื่อก็คิดว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่าเพราะแมตช์หน้าเนี่ยพวกเขาไม่ได้ลงแข่งนะเปิดเปิดก็บอกว่าไม่ใช่เพราะหวีหาวต่างหากคือแกนหลักของรุ่นต่อไปฉะนั้นแล้วพวกเราจะเปิดเผยความแข็งแกร่งเร็วหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอกพวกหวีหาวจะได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้นเลยครับนี่อย่าบอกนะว่าพวกรุ่นพี่ซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้นะสารซื่อที่ได้ทีก็รีบขิงเลยครับใช่แล้วละถ้าหากฉันกับเปเปร่วมมือกันแล้วก็พวกเราจะแข็งแกร่งมากไม่น้อยที่แม้แต่จักรพรรดิวิญญาณระดับต้นพวกเราก็สามารถสู้ได้หรือพวกเจ้าคิดว่าชื่อเสียงศิษย์เอกฝ่ายนอกของพวกเราเป็นของปลอมอย่างนั้นหรือพวกปีหาวที่ได้ยินแบบนั้นก็พอจะมีหวังขึ้นมาบ้างเลยครับแต่อย่างไรก็ตามจะให้พวกเปเปไปต่อสู้กันแค่สองคนไม่ได้เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งก็จริงกับการหวีหาวหวังตงและก็เสี่ยวๆจะเป็นตัวถ่วงมากกว่าเฮ้ยนี่เจ้าจะเหมารวมสิหวังตงก็ถึงกับโกรธเลยครับที่เหมารวมว่าเขาอ่อนแอไปด้วยจนภาพก็ได้ตัดมาที่อาจารย์โจอีที่ได้มารวมตัวกับพวกนักเรียนแล้วอาจารย์โจอีก็ได้ถามกับพวกนักเรียนถึงความคิดเห็นที่มีต่ออาวุธวิญญาณแหละครับซึ่งทุกคนในทีมก็ต่างไม่ชอบอาวุธวิญญาณกันทั้งนั้นโดยเฉพาะหวังตงเว้นแต่วีหาวกับไช่โถนะโดยวีหาวก็ได้บอกว่าอาวุธวิญญาณนั้นอาจจะช่วยชดเชยจุดอ่อนของทีมเราได้อย่างเช่นเขาเสี่ยวๆและก็หวังตงนั่นเองอาจารย์โจอีก็ตอบรับและบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยมีแต่ผู้ใช้อาวุธวิญญาณเต็มไปหมดวิญญาจารย์บริสุทธิ์เนี่ยน้อยมากแน่นอนว่ามันก็สื่อให้เห็นแล้วว่าวิญญาจารย์บริสุทธิ์ในโลกภายนอกนั้นกำลังลดลงการเชื่อมต่อกันระหว่างวิศวกรวิญญาณกับวิญญาจารย์นั้นใกล้เข้ามาทุกทีถึงคราที่พวกเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเพื่อไม่ให้พวกเราต้องล้าสมัยอาจารย์โจอีคิดจะให้นักเรียนของเธอใช้อาวุธวิญญาณเลยครับแต่ซานซื่อก็ไม่เห็นด้วยเพราะวิญญาจารย์อย่างพวกเขาเนี่ยจะต้องใช้พลังที่มาจากตนเองเท่านั้นอาวุธวิญญาณน่ะมันเป็นของนอกกายหากพวกเราฝึกฝนพลังจนได้ที่อาวุธวิญญาณก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วอาจารย์โจอีก็เข้าใจความคิดเห็นของสุยซานซื่อเลยครับเพราะผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ก็คิดแบบนั้นเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์โจอีนั้นอยากจะให้นักเรียนทุกคนนั้นนึกภาพตามหากที่เทือกเขาหนิงโตพวกเขามีอาวุธป้องกันจากระเบิดอาวุธวิญญาณพวกนั้นล่ะแบบนั้นอาการบาดเจ็บของทุกคนก็จะลดน้อยลงและเหยาหาวเฉินก็ไม่ต้องเสียสละชีวิตชัยโถก็ยืนยันเลยครับว่าระเบิดอาวุธวิญญาณที่อยู่ในถ้ำนั้นน่ะแค่อาวุธป้องกันระดับหกก็สามารถป้องกันได้แล้วใช่แล้วละและสมมติว่าถ้าหากพวกเจ้าเน้นแต่การฝึกฝนและเสริมไปด้วยอาวุธวิญญาณล่ะจะเป็นยังไง เพราะแม้แต่ผู้อาวุโสเสวียนที่เป็นราชธินามพรหมยุทธ์ระดับ เก้าสิบแปด ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร เพราะวิศวกรระดับ เก้า หลายคนที่จักรวรรดิสุริยันจันทรานั้น สามารถคุกคามชีวิตของเขาได้เลยนะ อีกทั้งที่นั่นนี่ก็ยังว่ากันว่ามีวิศวกรระดับ สิบ ในตำนานอีกด้วยทำเอาพวกวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกันไม่น้อย อาวุธพวกนั้นจากตอนแรกที่เอาไว้เบียดเบียนพื้นที่ของพวกสัตว์วิญญาณ ตอนนี้วงแหวนของพวกมันนั้นเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย และตอนนี้ก็เป็นอาวุธวิญญาณต่างหากที่เป็นรากฐานของความแข็งแกร่ง ว่าแล้วอาจารย์โจอีก็อยากจะให้พวกนักเรียนนั้นตามเธอมาสักหน่อยเลยครับ อาจารย์โจอีได้พานักเรียนไปประมูลอาวุธนั่นเอง แต่หวังตงก็ไม่ขอติดตามไปด้วยเลยครับ เนื่องจากว่าเขานั้นไม่ชอบอาวุธวิญญาณอย่างแรง เขาจะขอเก็บเรื่องนี้ไปคิดทบทวนซะก่อน วีฮาวก็พยายามจะห้ามเลยครับ แต่หวังตงก็บอกให้ปล่อยเขาไปเถอะ ว่าแล้วเขาก็ได้จากไปทันที ในตอนนั้นอาจารย์โจอีก็ได้เข้ามาบอกให้วีฮาวนั้นปล่อยหวังตงไป เพราะหวังตงนั้นมาจากสำนักที่ซ่อนเร้นกายจากโลกภายนอก จะไม่ชอบอาวุธวิญญาณก็ไม่แปลก หลังจากนั้นในงานประมูล ที่งานนี้เนี่ยก็จะมีการจัดประมูลอาวุธวิญญาณระดับ สาม ถึงระดับ หก เลยแหละครับ โดยผู้ดำเนินการจะเป็นสาวสวยคนนี้ และอาวุธวิญญาณชิ้นแรกในงานประมูล ก็จะเป็นอาวุธวิญญาณระยะไกลระดับ สาม อาวุธวิญญาณยิงยาชา มันได้ถูกทดสอบแล้วว่าถ้าหากยิงใส่ราชาวิญญาณที่ไร้การป้องกันแล้วก็ มันก็จะทำให้ราชาวิญญาณคนนั้นชาไปถึงหนึ่งวิชายโถก็คิดว่าเป็นอาวุธวิญญาณที่ดีไม่น้อยเลยครับ ว่าแล้วก็เริ่มประมูลได้ ซึ่งราคาก็จบลงอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญทอง และเป็นอาจารย์โจอีเลยครับที่เป็นคนประมูลได้ อาจารย์โจอีก็ได้ถามกับพวกนักเรียน ว่าอาวุธวิญญาณชิ้นนี้ใครจะเป็นคนใช้ เปิดๆก็ได้บอกว่าสำหรับพวกเขาที่เป็นปรมาจารย์แล้วอาวุธวิญญาณระดับ สาม นั้นถือว่าไม่ค่อยเป็นประโยชน์วีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็เสนอให้เฉียวเสี่ยวเป็นคนใช้เลยครับเพราะเฉียวเสี่ยวนั้นก็เป็นวิญญาจารย์ระดับ ยี่สิบเก้า แล้ว สามารถใช้อาวุธวิญญาณระดับ สาม ได้อย่างสบายๆแต่เฉียวเสี่ยวก็ไม่เห็นด้วยเลยครับเธอได้ให้ความคิดเห็นว่าพระเอกนั้นเป็นวิศวกรวิญญาณหากใช้อาวุธนั้นจะต้องเหมาะสมมากกว่าเธอแน่อาจารย์โจอีก็เห็นด้วยและให้วีฮาวรับอาวุธวิญญาณชิ้นนี้ไปใช้เถอะเพราะในงานประมูลนี้อาวุธวิญญาณยังมีอีกเยอะแยะค่อยหาอันที่เหมาะสมให้กับพวกเสี่ยวๆก็ได้การประมูลก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนได้มาถึงอาวุธรองอาวุธหลักโดยมันมีชื่อเรียกว่าขวดนมชื่อจริงก็คืออาวุธวิญญาณฟื้นฟูพลังก็ตามชื่อมันเลยครับมันจะสามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับคนที่ใช้ได้ตั้งแต่อัคราจารย์วิญญาณสามวงแหวนไปจนถึงปรมาจารย์สี่วงแหวนเลยและอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธวิญญาณระดับสี่เลยครับและราคาของอาวุธวิญญาณชิ้นนี้ก็ตกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญทองเรียกได้ว่าอาจารย์ใจป้ำของเราก็เป็นคนคว้าไปอีกแล้วก็คืออาจารย์โจอีนั่นเองหลังจากนั้นการประมูลก็ดำเนินมาจนถึงอาวุธวิญญาณชิ้นสุดท้ายมันถูกใส่กล่องมาเป็นอย่างดีเลยครับวีฮาวที่ใช้จิตตรวจสอบดูก็ถึงกับจิตแตกเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสิ่งของที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันสามารถคุกคามจิตของเขาได้เลยในตอนนั้นผู้ดำเนินการก็ได้บอกว่าสิ่งนี้ก็คือมีดแกะสลักชายโถที่เห็นแบบนั้นก็ตื่นเต้นไม่น้อยเพราะจุดเริ่มต้นของอาวุธวิญญาณทั้งหลายนั่นก็คือมีดแกะสลักนี่แหละเพราะอาวุธวิญญาณจำนวนมากเนี่ยจะต้องใช้แกนกลางนะครับและแกนกลางพวกนั้นเนี่ยจะต้องมีการแกะสลักจากมีดแกะสลักหากต้องการจะสร้างอาวุธวิญญาณที่มีระดับสูงขึ้นก็ต้องใช้มีดแกะสลักที่มีระดับสูงขึ้นเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามผู้ดำเนินการได้บอกว่ามีดแกะสลักชิ้นนี้เนี่ยติดรอยอันดับชั้นเลิศทั่วดินแดนเลยละโดยคำนี้อาจารย์โจอีก็ถึงกับตกใจไม่น้อยเพราะจนถึงตอนนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของพวกเขาเนี่ยก็มีมีดแกะสลักชั้นเลิศเพียงแค่สองเล่มเท่านั้นเล่มหนึ่งอยู่ที่อาจารย์หลินเอ๋อนะครับและอีกเล่มหนึ่งอยู่ที่อาจารย์ฟานแต่ก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้นผู้ดำเนินการก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งมีดเล่มนี้นั้นติดอันดับอยู่ที่ระดับ เก้าสิบ สิบเก้า แต่ความสามารถที่แท้จริงของมันนั้นอยู่ระดับ สามสิบ เลยล่ะและเหตุผลที่มันต้องติดระดับ เก้าสิบเก้า นั้นก็เป็นเพราะว่ามันถูกเรียกว่ามีดแกะสลักกลืนกินวิญญาณไม่ต้องสาปถือกำเนิดขึ้นมาในจักรวรรดิสุริยันจันทราเมื่อพันปีก่อนโดยวิศวกรวิญญาณระดับเก้าคนหนึ่งเป็นคนสร้างขึ้นมาตั้งแต่ที่มีดแกะสลักเล่มนี้ถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันก็นำความชิบหายมาต่อผู้ครองเลยครับและหลังจากนั้นมันก็ผ่านมือมาอีกสามสิบเจ็ดคนและสามสิบเจ็ดคนนั้นก็ตายอย่างอนาถทุกคนการประมูลเริ่มต้นที่แสนเหรียญทองและจะปิดขึ้นทุกๆ ห้าพัน ทันทีที่การประลองได้เริ่มขึ้นทุกคนนั้นก็ต่างเงียบกริบไม่มีใครกล้าประลองเลยแม้แต่สักคนเดียวในตอนนั้นวีฮาวเพศของเราก็เสนอหนึ่งแสนเหรียญทองเลยครับและไม่มีใครกล้าสู้ผู้อาจารย์โจอีก็ถึงกับตกใจไม่น้อยเลยครับวีฮาวก็บอกให้พวกเขานั้นใจเย็นก่อนเพราะเขานั้นพอจะมีวิธีในการถอนคำสาปอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้อาวุโสอีได้บอกกับวีฮาวนะครับว่าเขาสามารถถอนคำสาปนั้นได้และให้วีฮาวซื้อมีดแกะสลักนั้นมาให้ได้ผู้อาจารย์โจอีที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างเชื่อมั่นในตัวของวีฮาวและเป็นว่าการประมูลก็จบลงที่แสนเหรียญทองหลังจากกลับมาที่ห้องวีฮาวก็ได้พบเจอกับหวังตงที่กำลังนั่งเศร้าอยู่เลยครับวีฮาวก็ได้ถามกับหวังตงว่าเจ้าเป็นอะไรไปงั้นหรอหวังตงก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานั้นเป็นอะไรเพราะในตอนที่เขาได้ยินทุกคนพูดถึงอาวุธวิญญาณในหัวของเขานั้นก็ต่างสับสนและไม่ชอบอาวุธวิญญาณไปอย่างมากราวกับว่ามีอีกจิตสำนึกหนึ่งที่กำลังต่อต้านอาวุธวิญญาณวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามกับหวังตงว่าเชื่อใจในตัวเขาไหมถ้าเป็นห้วงจิตวิญญาณแล้วก็เขาสามารถตรวจสอบให้ได้นะว่าแล้ววีฮาวก็ได้เข้าไปตรวจสอบห้วงจิตของหวังตงทว่าวีฮาวนั้นกลับต้องเจออะไรที่แปลกประหลาดเขานั้นถูกผลักไปที่ไหนสักแห่งราวกับว่าที่นี่นั้นเป็นจักรวาลที่กว้างใหญ่ถ้าไม่มีปิงปิงกับเทียนเมิ่งช่วยเอาไว้เนี่ยวีฮาวของเราคงตายไปแล้วจนในตอนนั้นเพก็ถูกผลักออกมาจากห้วงจิตของหวังตงเลยครับและสังเกตเห็นว่าหวังตงในตอนนี้นั้นแปลกออกไปฐานั้นห้วงจิตของหวังตงในตอนนี้ลิงยักษ์ตัวหนึ่งที่สังเกตเห็นภัยคุกคามที่มีต่อหวังตงเขาก็จะออกไปช่วยหวังตงเลยครับแต่ก็ถูกมังกรตัวหนึ่งห้ามเอาไว้โดยมังกรตัวนี้ถูกลิงยักษ์เรียกว่าศิษย์พี่มังกรก็ได้บอกกับเจ้าลิงศิษย์น้องว่าใจเย็นก่อนศิษย์น้องเจ้าอย่าได้สับสนจนมัวเมาไปแม้ว่าผนึกของหวังตงจะถูกกระตุ้นเล็กน้อยก็จริงแต่จงจำไว้ว่าเขาคนนั้นกำลังมองอยู่ตลอดเวลาเจ้าลิงที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจแหละครับแต่อย่างไรก็ตามเขาก็วางใจไม่ได้เขาจะส่งคนของสำนักนั้นไปปกป้องความปลอดภัยของหวังตงและก่อนที่จะจากลาไปเนี่ยเจ้ามังกรก็ได้พูดถึงสำนักที่เก่าแก่ของพวกเขานะครับที่อยู่เทือกเขาแห่งนี้จบตอนที่สามสิบหกเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่สามสิบเจ็ดของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีความผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ